เพื่อนๆครับวันนี้แอดมินจะมาแนะนำโครงสร้างรายได้ของบริษัทดวงเจริญอินเตอร์โบรกเกอร์นะครับ นี่สมมุติว่าเป็นคุณ คุณมีค่าคอม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณแนะนำเพื่อนมา เพื่อนชื่อนาย A คุณกำหนดค่าคอมมิชชั่นให้นาย A ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนาย A มียอดขายส่วนตัวหรือยอดขายทีม หนึ่งหมื่น บาท คุณก็จะได้รับรายได้ตรงนี้นะครับ คุณก็จะได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งทีมรวมทุกชั้น รายได้มาจากส่วนต่างคุณกับนาย A นะฮะ ยกตัวอย่าง ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนำยอดขายของนาย A หรือทั้งทีมของนาย A คูณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้เลย คุณก็คือ สามร้อย บาท อันนั้นคือรายได้ของคุณนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ นี่คือคุณ คุณมีค่าคอม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณชวนทั้งทีมมาเลยนะครับ ตั้งชื่อให้ว่าทีม A คุณกำหนดทีม A ให้ค่าคอม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วทีม A มียอดขายทั้งทีม และยอดขายส่วนตัวรวมกัน หนึ่งล้านบาท คุณรับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งทีมรวมทุกชั้น รายได้มาจากผลต่างของคุณกับทีม A นั่นก็คือ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสอง เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเอายอดขายของทีม A หรือยอดขายส่วนตัวของทีม A คูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หนึ่งล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามหมื่น บาท อันนี้คือรายได้ของคุณนะครับ ตัวอย่างถัดไป นี่คือตัวคุณ คุณมีค่าคอม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณชวนทีม A มากำหนดค่าคอมให้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วทีม A ก็ชวนทีม B มากำหนดค่าคอมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีม A มียอดขาย หนึ่งล้านบาท ทีม B มียอดขาย ห้าล้านบาท รายได้ของคุณก็คือยอดขายทั้งหมดทั้งทีม A บวกทีม E ทีม B คุณรับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งทีมรวมกัน รายได้มาจากผลต่างระหว่างคุณกับทีม A นั่นก็คือ ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสอง เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนำยอดขายทั้งทีม A ทีม B รวมกันแล้วคูณ สามเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง หนึ่งล้าน ห้าล้าน เท่ากับ หกล้าน เอา หกล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ รายได้ของคุณก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อันนั้นคือรายได้ของคุณครับ ตัวอย่างถัดไป นี่คือตัวคุณ สมมุติว่าคุณได้ค่าคอม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณชวนทีม A มา ทีม A คุณกำหนดค่าคอมให้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีม A มียอดขาย หนึ่งล้านบาท แล้วทีม A ชวนทีม B มากำหนดค่าคอมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีม B มียอดขาย ห้าล้านบาท ทีม B ชวนทีม C มา กี่คนก็ได้นะครับ กำหนดค่าคอมให้ X เปอร์เซ็นต์ แล้วกัน จากนั้นทีม C มียอดขายทั้งทีม หนึ่ง สิบล้านบาท จากนั้นทีม C ชวนทีมชั้นลึกมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็ตาม ผมนับเป็นชั้นลึกแล้วกัน กำหนดให้ทีมชั้นลึก x x เปอร์เซ็นต์ ทีมชั้นลึกมียอดขาย ห้าสิบล้านบาท จากนั้นเอายอดขายทุกทีมรวมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม A ทีม B ทีม C แล้วก็ทีมชั้นลึก คุณรับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือมาจากส่วนต่างระหว่างคุณกับทีม A คือชั้นแรกนั่นเอง คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเอายอดทั้งทีมทุกทีมทุกชั้นคูณ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หนึ่ง ล้าน บวก ห้า ล้าน บวก สิบ ล้าน บวก ห้าสิบ ล้าน เท่ากับ หกสิบหก ล้าน เอา หกสิบหก ล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ รายได้ของคุณก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนั่นเอง การกำหนดค่าคอมมิชชั่น คุณสามารถกำหนดได้เองได้เลยนะครับ หลังจากการสมัครเสร็จแล้วแจ้งแอดมินทุกครั้งในกลุ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ